ทินุชาสันตะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ มองหน้าผอ.นี่ลูก
My name is Shiamen Puapani from Kindergarten Kindergarten 1 หนูชื่อเด็กหญิงภวรัน นักเรียนชั้นอนุบาลปี 3/1 ค่ะ My friend would like to tell you about their experience in mini English program kindergarten.
สอน
โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี ผู้ปกครอง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตร กิจกรรมยินดีบัณฑิตน้อยครั้งที่ 19 ของโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรีประจำปีการศึกษา 2566 ในวันนี้ เป้าหมายการจัดการศึกษาปฐมวัย ประการหนึ่ง เด็กจะต้องมีพัฒนาการทุกด้านเต็มตามศักยภาพของแต่ละคน มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ อันเป็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ที่สถานศึกษาได้จัดกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนระดับปฐมวัย ได้รับประสบการณ์จริง ฝึกการปฏิบัติ ให้คิดเป็น ทำเป็น รักการอ่าน และเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยสมดุลกัน รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรมและค่านิยมที่ดีงาม ไว้ในทุกๆกิจกรรมประจำวัน ดังนั้นผู้เรียนระดับปฐมวัยเมื่อจบหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยชั้นสูงสุดของโรงเรียน จึงมีความพร้อมที่
เด็กหญิงพินทิลาเจริญธรรม บัณฑิตน้อยชั้นอนุบาลปีที่ 3/1 เด็กชายปัณวัฒน์เกษา เด็กชายชวันวิทย์สุขประเสริฐ
แขนลูกแขน เอาแขนลงก่อน แขนตรง แขนตรงลูก
เด็กชายปุริมปัตขุนสะอาด เด็กหญิงภัควรันการกิจ เด็กหญิงชาลิสานวลนอก เด็กหญิงเชอประพันธ์บัณฑิต
บริหาร สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี ผู้ปกครอง ตลอดจนบัณฑิตน้อยที่น่ารักทุกคน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรแก่บัณฑิตน้อยจำนวน 199 คน ในกิจกรรมยินดีบัณฑิตน้อย ครั้งที่ 19 ปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี ผมรู้สึกชื่นชมที่ทางโรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการศึกษาปฐมวัย และการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ถือเป็นกิจกรรมที่มีส่วนสำคัญ ที่ทำให้นักเรียนของเรามีค่านิยมที่ดีงาม และสนใจใฝ่เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผู้ปกครองและชุมชนมีโอกาสให้ความร่วมมือในการพัฒนา